มาดูผู้ติดเชื้อและผลการดำเนินงานของคนที่เดินทางเข้ามาในประเทศไทยครับ
อืม
อันนี้ตั้งแต่วันที่
หนึ่ง
หนึ่งถึงยี่สิบสอง
ครับ
จำนวนผู้ติดเชื้อมาในประเทศไทยลดลงมาจากที่เคยสูงสุดสามสิบเจ็ดเหลือสามสิบห้าราย
ครับ
แต่ เรายังวิตกเรายังวิตกอยู่
อืม
จำนวนผลการทำงานของคนที่ตรวจในท่าอากาศยานมีผู้ติดเชื้อสูงสุดคือสามสิบห้ารายเนี่ยพี่วีเนี่ย
ถูกต้อง
เนี่ย Test and Go มาเนี่ยมาดูผู้ติดเชื้อในประเทศไทยครับนี่คือสถิติของ โควิด ที่คุกคามคนไทยอยู่ในขณะนี้
ครับ โอมิครอนนะนี่เฉพาะโอมิครอนนะ
หก อ่าหกธันวาสิบเอ็ดราย
อ่าโอมิครอนสิบเอ็ดราย
สิบเก้าเท่าไหร่
ห้าสิบสองราย
อ่าสิบสองราย
อ่าแล้วก็
ยี่สิบสอง
สี่สิบเอ็ดรายรวมตอนนี้ก็คือหนึ่งร้อยสี่รายแล้ว
ร้อยสี่รายแล้วครับช่องโหว่ตอนนี้ที่ทุกคนวิตกกังวลมากที่สุด
ครับ
คือการออกประกาศมาตรการต่างๆในการสกัดกั้นการแพร่ระบาดและกำหนดแนวทางในการปฏิบัติตนของผู้คนที่เดินทางเข้ามาในประเทศไทย แต่ ข้อปฏิบัติเหล่านั้น กลับกลายเป็นช่องโหว่ที่ปฏิบัติแล้วไม่มีการกำกับควบคุมอย่างเข้มงวด
เออกรณีกรณีของที่
อิสราเอล
หนีไป
อ่า
อยู่ๆหนีไป
อยู่ที่สุขุมวิทหนีไปอยู่ไหนโน่นไปสมุย ไปสมุยแล้วไปตรวจไม่พบ
นี่ไง
ไม่พบแล้วผลออกมาตอนหลังก็ต้องมากักตัวกันอีก แล้วระหว่างทางมันจะเป็นเช่นไร
ครับ
กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์
อืม
บอกว่าผู้ติดเชื้อที่มาจากอิสราเอลเนี่ยเป็นยังไงพี่บี
ตรวจครั้งแรก เจอเชื้อนี่เลยโอมิครอนเลยแต่ปริมาณน้อยเออมัน
อ่า น้อยก็ต้องกักตัวครับ
ต้องกักตัวดิตรวจซ้ำที่สมุยเป็นลบโอ้โห
อืม ไม่พบ
ไม่พบ เป็นช่วงขาลงโอกาสแพร่เชื้อต่ำอ่ะ
นี่ตรวจที่สมุยเนี่ยไม่ใช่ตรวจธรรมดาตรวจสองโรงพยาบาลนะสองรอบนะ
ครับ เออ
เป็นลบ
เป็นลบแต่เขาบอกประเมินนะเป็นลบนี่โอกาสที่แพร่เนี่ยต่ำมากแต่กลัวไหม
อ่า กลัว
ถึงแพร่แพร่ต่ำคุณกลัวไหม
กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ประกาศบอกว่าถึงไม่พบถึงเชื้อต่ำ
นี่เลยมีความผิดฐานฝ่าฝืนมาตรการป้องกันควบคุมโรค
ปัญหาก็คือ
ครับ
แม้เชื้อมันอ่อนแรงแต่มันเป็นเชื้อไหมครับ
เป็นเชื้อครับ
มันเป็นเชื้อและคนอื่นๆไม่ได้อ่อนแรงตามกระทาชายนายอิสราเอลคนนี้นี่
ครับ
นี่คือความละหลวมและเป็นช่องโหว่ครับ
อืม
และช่องโหว่แบบนี้แหละครับ ที่จะทำให้เชื้อ มันแพร่กระจายออกไปในทิศทางที่เราควบคุมไม่ได้
ครับ
มาตรการมีช่องโหว่ต้องหาทาง
จริงๆถ้าดูตาม
มาดูมาตรการของรัฐ
คือถ้าดูตามมาตรการแล้วเนี่ยผมว่ามันป้องกันได้ดีนะถ้าบังคับใช้ตามนี้เลย
อืม เออ ครับ
อันแรกเลยผู้เดินทางเข้าไทยแล้วครับเปิดรับผู้เดินทางเข้าประเภท Test and Go และ Sandbox ยกเว้นที่ภูเก็ต
เข้าไปที่เดียวหลังจากนี้ไปไปที่ภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์กักตัวที่นั่นอยู่ที่นั่นแต่ประเภท
เออ เออ
Test and Go แล้วบิน
ไม่ได้ละ
ไม่ได้แล้ว
อ่าแล้วก็สี่มกราค่อยว่าอีกทีหนึ่งผู้เดินทางประเภท
อ่ะ ครับ
Test and Go เนี่ย ที่ได้รับอนุมัติแล้วเนี่ยทั้งหมดสองแสนเนี่ย
สองแสนอืม
จะประเมินสถานการณ์เป็นระยะ
ครับ
ผู้เดินทางประเภทไอ้ sandbox ที่ได้รับอนุมัติแล้วเนี่ย
อ่า
ดำเนินการต่อเนื่องให้จังหวัดติดตามการออกนอกจังหวัดก็คือพวกที่ที่ขอมาก่อนหน้านี้
อืม อืม
จำนวนสองแสนเนี่ยนะ
แล้วถ้ามาแล้วที่เหลืออยู่อีกเก้าหมื่นคนไม่อยู่ในในจังหวัดล่ะ
เออนี่แหละก็เหมือนนะ
เห็นไหมเมื่อมันมีช่องโหว่เราต้องอุดรูโหว่นั้นได้ได้ก่อน
ครับ
อุดรูโหว่แล้วไม่ให้มันเกิดรอยรั่วอีกต่อไป
ปรับ
ต่อมาต้องให้โรงโรงแรมทั้งหมด
ครับ
เป็นคนกำกับดูแลแล้วพี่วีเห็นไหม
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
อ่า
ปรับการตรวจเป็น อาร์ ที พี ซี อาร์ สองครั้งเลย
อืม
สองครั้งนะไม่ใช่ครั้งเดียว
อันนี้แหละอันนี้แหละ
โดยกำหนดจุดตรวจครั้งที่สองให้และไม่เสียค่าใช้จ่าย
เออ
นี่
อันนี้แหละคือเข้ม
การดูแล ก็เข้มดีนะตามนี้
ตอนนี้กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์พบแล้วตรวจครั้งแรกไม่เจอ
ครับ
ต้องไม่เจอไม่ได้หมายความว่าไม่ตรวจอีกนะต้องมีตรวจครั้งที่สองอีกห้าวันหลังจากนั้น
อืม
ดูซิว่ายังมีความสุ่มเสี่ยงหรือไม่
ครับ
นี่คือมาตรการ ในแนวปฏิบัติของกรมควบคุมโรคที่ออกมาตอนนี้
คือ
ล่าสุดออกมาบอกว่ายังไงพี่วี
สามข้อนี้ถ้าทำได้ตามนี้ก็น่าจะควบคุมได้ระดับหนึ่งนะก่อนเข้าไทยใช่ปิดช่องโหว่ได้นะ
แก้รูโหว่นะ ครับ
ก่อนเข้าไทยต้องศึกษารายละเอียดลงทะเบียน Thailand Pass เนี่ย
อืม
ปฏิบัติการตามเกณฑ์ที่กำหนดนะ
ครับ
ปฏิบัติตามเกณฑ์ที่กำหนดอ่ะ
อืม
หลังเข้าไทยมาแล้วต้องเข้ารับการตรวจวัดอาการติดตั้งแอปหมอชนะ
อืม
หลังตรวจหาเชื้อ
อืม
ต้องอยู่ในห้องพักเท่านั้น
อืม
หลังตรวจหาเชื้อต้องอยู่ในห้องพักเท่านั้น
ที่มันอึดอัดเพราะอยู่ในห้องพักนี่แหละถึงต้องเพ่นนะครับอ้าวต่อมา
แล้วนี่ จะกำกับเขายังไงระหว่างการเดินทางในประเทศให้สวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาเว้นระยะห่างระหว่างบุคคลเป็นยังไงสามข้อนี้มาตรการ
อืม อืม นี่ ผมเว้นกับพี่วีอย่างนี้แต่โอกาสติดไหม
เจอแล้ว
สุ่มเสี่ยง
ครับ
เพราะฉะนั้นตรงไหนมีช่องโหว่เข้าไปจัดการทันทีมาดูผู้ติดเชื้อและผลการดำเนินงานของคนที่เดินทางเข้ามาในประเทศไทยครับ
อืม
อันนี้ตั้งแต่วันที่
หนึ่ง
หนึ่งถึงยี่สิบสอง
ครับ
จำนวนผู้ติดเชื้อมาในประเทศไทยลดลงมาจากที่เคยสูงสุดสามสิบเจ็ดเหลือสามสิบห้าราย
ครับ
แต่ เรายังวิตก
อืม
เรายังวิตกอยู่ จำนวนผลการทำงานของคนที่ตรวจในท่าอากาศยานมีผู้ติดเชื้อสูงสุดคือสามสิบห้ารายเนี่ยพี่วีเนี่ย
ถูกต้อง
เนี่ย Test and Go มาเนี่ย Sandbox เนี่ยติดมาห้าราย
นี่ฮะ
อ่า
ห้าราย
ใช่ quarantine เนี่ยติดมาสิบห้าราย
สิบห้าราย นี่ล่าสุดจนถึงยี่สิบสอง
นี่เห็นไหมนี่คือความเสี่ยงของคนที่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นต้องหามาตรการดูแลมาดูผู้ติดเชื้อในประเทศไทยครับนี่คือสถิติของโควิด ที่คุกคามคนไทยอยู่ในขณะนี้
ครับ โอมิครอนนะนี่เฉพาะโอมิครอนนะ
หก อ่าหกธันวาสิบเอ็ดราย
อ่าโอมิครอนสิบเอ็ดราย
สิบเก้าเท่าไหร่
ห้าสิบสองราย
ห้าสิบสองราย
อ่าแล้วก็
ยี่สิบสอง
สี่สิบเอ็ดรายรวมตอนนี้ก็คือหนึ่งร้อยสี่รายแล้ว
ร้อยสี่รายแล้วครับวันนี้กทมออกมาตรการมาตรการหนึ่งที่หลายคนตกตะลึง
อืม
แต่ต้องเป็นมาตรการที่เชิงลุกทีเดียวครับเขาออกประกาศยังไงพี่วี
ครับ นี่เลยครับให้ตอนนี้ทางกทมเนี่ยจัดเขาดาวเลิกแล้วยุติแล้วก็สวดมนต์ข้ามปีก็งดแล้ว
ไม่ทำแล้ว ไม่ทำแล้ว
ขณะเดียวกันก็ขอร้องวิงวอนที่เอกชน
เออ
ให้งดด้วย
เออ
เขาดาวต่างๆก็ต้องดูท่าทีของแต่ละที่ด้วยว่าจะจัดหรือไม่อย่างไร
ไม่ได้ห้ามใช่ไหม
ไม่ได้ห้าม
แต่ขอร้อง คำขอร้อง จะทรงความหมายเมื่อทุกมือทุกไม้ร่วมกันปฏิบัติ
ครับ
ผอ. ดับเบิลยู เอช โอ บอกว่าเราต้องอดเปรี้ยวไว้กินหวานดีกว่าเราจะกินหวานตอนนี้
ครับ
แล้วไปเจอปัญหาในอนาคตข้างหน้า